ที่ รองนายกภูมิธรรมกับนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ฮะ
นะต้องมีประกาศสิทธิ์วันนี้ว่าตัดไฟเนี่ย
ฮะ
นะมาถึงวันนี้ผมว่าต้องยอมรับว่าจีนเขากดดันเอาที่พูดตรงๆไม่ต้องมาเถียง
อ๋อ
ไม่ต้องมาเถียง
อาที่กล้าพูดวันนี้ เพราะว่าจีนเขากดดัน
ส่วนหนึ่งนะจีนเขากดดัน
เพราะว่ามันมีนัยยะเมื่อวานมันพูดน้ำหนักอีกอย่าง
พอมาวันนี้
พอวันนี้พลิกเนี่ยน้ำหนักมันไปอีกอย่างเลย
เห็นไหมแล้วรัฐมนตรีเข้ามาคุยนะไม่ใช่เหรอวันนี้ตอนเช้าอ่ะ
มันเป็นข้อสังเกต แล้ว
ครับ
เห็นไหม
บ่ายเขามาคุยบ่าย
ครับ
สายๆนะเปลี่ยนเลยเห็นไหม
เนี่ยแหละ แต่จังหวะนี้ไง
เอาในจีนเขามาแล้ว
เราต้องเพราะจีนเนี่ยเขากล้ามใหญ่เขาสามารถจัดการที่อยู่ในประเทศก็ได้และออกมาเขาก็สามารถพูดกับทางรัฐบาลเมียนมาได้จริงไหมลาวได้
อ๋อ งั้นเราต้องพึ่งเขาถูกไหมฮะ
กัมพูชาได้เอาเป็นแสวงความร่วมมือกันไงเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหลอกของเขาด้วยไง
อื ม อ่า
แล้วหลอกของเขาเนี่ยมาตรงไหนมาที่ประเทศไทยไงเหมือนซิงซิงอ่ะกลายเป็นทางผ่านแล้วเข้าไปในตรงนี้จริงไหม
อืมอืม อืมครับครับ
ตรงเนี้ยเราต้องรีบชิงเลยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ชิงแสวงความร่วมมือเลยเหมือนที่การปฏิบัติการร่วมเนี่ยที่เรามีมติเนี่ยกับเมียนมาก็ต้องแสวงการร่วมแต่กับจีนก็ต้องแสวงเพราะถ้าเกิดมีการต้องใช้กองกำลังอะไรต่างเนี่ยไทยก็คงไม่สามารถเข้าไปในลุกอธิปไตยของเมียนมาได้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แต่ถ้ามีบริการร่วมกับมหาอำนาจใหญ่จีนเขาก็จัดการได้เพราะเขาเดือดร้อนเต็มๆจริงๆยิ่งกว่าเรา
จีน อืม เออ ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าตรงเนี้ยเขาก็ถึงมาจี้แล้วว่าเฮ้ยไทยอ่ะ
อืม ครับ
ไอ้ตรงอื่นน่ะได้แต่ตรงประเทศแนวประเทศไทยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวต้องมาว่ากัน